สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ วันที่ 28 ตุลาคม 2564 วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะสวนอ้อยสุพรรณบุรี 50 แปลงที่ 3 นะคะ อายุ 2 เดือนนะคะ เพื่อนๆสำหรับอ้อยแปลงนี้อายุ 2 เดือนกว่าๆแต่ว่า เขามีความสมบูรณ์มากนะคะ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะสำหรับแปลงนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่เราใช้ เพาะต้นกล้านะคะ อายุ 1 เดือนแล้วค่อยมาลงแปลงนะคะ จะสังเกตว่าเขาอายุเพียงแค่ 2 เดือน แต่การเจริญเติบโตของเขาก้าวกระโดดมากค่ะเพื่อนๆ นู่นฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นอายุ 4 เดือนกว่าแล้วสังเกตว่าเขาจะ เทียบเท่าแล้วนะคะ เขาจะสูงเท่าแล้วนะคะสำหรับอายุอันนี้ตามหลัง ปลูกตามหลังตั้ง 2 เดือนนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ การเพาะชำต้นกล้าไว้ก่อนนี้ถือว่า ดีมากเลยนะคะ ดีมากหนึ่งหลักนะคะ ปลูกแล้ว รอดนะคะ 100% อย่างแน่นอน แล้วก็การเจริญเติบโตของเขา นะคะ ก้าวกระโดดค่ะเพื่อนๆ เมื่อที่เราเอาลงดินใส่ปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ อายุแค่ 2 เดือนนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ต่างจากที่เรา เพาะเขา ลงหลุม นี่ ช่วงนี้ก็ ฝนตกนะคะ นี่ค่ะ 100 หลุมเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้ นี่นะคะ อายุ 2 เดือน 2 เดือนกว่าไม่น่าเชื่อ เรานับจากวันที่เราลงหลุมนะคะ แต่ถ้าเรานับจากวันที่เราเพาะต้นกล้าก็ประมาณ 3 เดือน แต่การนับอายุนี่เขาให้นับจากวันที่เราลงหลุมนะคะ เนี่ยเมื่อวานก็มาเอาหญ้า แต่การแตกกอนี่ไม่ถือว่าโอเคเท่าไหร่นะคะ อย่างที่บอกปลูกหน้าฝน การแตกกอนี่จะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนปลูกหน้าแล้งนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือต้นแม่เขาทั้งนั้นอย่างที่เคยบอกค่ะสำหรับสวนนี้เราจะใส่ ต้นกล้าเยอะมากไม่ต่ำกว่า 6 นะคะ แต่ละหลุมนะ ไม่ต่ำกว่า 6 ต้น เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือต้นแม่ทั้งนั้น ลูกยังไม่ออกนะคะ ก็จะมีรอดบ้างตายบ้าง แต่ก็ยังถือว่าเหลือเยอะ พาเพื่อนๆมาบุกต้นอ้อยกัน อันนี้เป็นแปลงที่3นะคะ เป็นน้องเล็กค่ะ น้องเล็กเรานะคะ น้องเล็กของเรา ช่วงนี้จะเป็นดินเหนียวนะคะ เขาบอกว่าปลูกดินเหนียวนี่น้ำจะดำ น้ำจะไม่สวย ไม่เป็นไรเราลองดูนะคะ ลองดูอย่าให้ใครโกหกได้ ค่ะ ภาพรวมนะคะ ต่อไปก็จะทำป้ายนะคะ ทำป้ายไร่ภูผานะคะ ภูผาคือชื่อตัวเล็กนะคะ ก็จะเป็นทำเลนะคะ ติดถนนใหญ่เลย เราก็จะขายน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยแบบ หน้าไร่ของเราเองนี่แหละนะคะ คือความฝัน เพื่อนๆก็ต้องมาติดตามแล้วกันนะ ว่าเราจะขายน้ำอ้อย ดีแค่ไหน นะคะ หญ้าเยอะนะคะเพื่อนๆ ผู้หญิงคนเดียวปลูกอ้อย ได้ประมาณนี้นะคะ รกๆหน่อย เดี๋ยวรอใส่ปุ๋ยนะคะ แต่ ก้นหลุมนี้มีปุ๋ยคอกแล้วนะคะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว น้องอ้อยของเรากินได้ยาวๆเลยแหละนะคะ อีก สักพักเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปอีก ปุ๋ยเคมีก็ใส่นะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยเคมีเขาก็เสริมแร่ธาตุลงไป แล้วปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช่สารเคมีนะคะ คำว่าสารเคมีก็คือพวกยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ค่ะ โอ้โทษนะคะเพื่อนๆ มือไปโดน ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับ อ้อยสุพรรณบุรี 50 แปลงที่ 3 นะคะ อายุ 2 เดือนกว่าๆนะคะ เรามาอัปเดตกัน ขอบคุณเพื่อนๆมากสำหรับการติดตามนะคะ ทุกคลิปนะคะ เราก็ติดตามเรื่อยๆนะคะ จะอัปเดตให้แต่ละส่วนในทุกเดือนเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูแปลงที่ 1 ของเราหลังจากที่น้ำลดเราจะบำรุง ใส่ปุ๋ยกันนะคะ ไปติดตามกันสำหรับแปลงที่ 1 ทางด้านนู้นค่ะ นู่นนะคะ เห็นอ้อยไหมคะ แปลงที่ 1 อยู่ทางโน้นนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ